สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาทำเมนูยำจ้า ยำมาม่ารวมมิตรจ้าพี่น้อง ลวกเสร็จแล้วนะคะ มีมาม่าเนาะจ้ะเนาะ เล็บมือนางหรือตีนไก่เนาะจ้า แล้วก็มีหมูยอจ้า ฮอทดอกเนาะค่ะ แล้วก็มีเป็นปลาหมึกจ้าพี่น้อง เพราะว่ายำรวมมิตรเนาะจ้ะเนาะก็ต้องมีทะเลนิดนึง พอรวยเพิ่นอยากแพ้กุ้งเนาะจ้ะแม่โจ้ก็เลยใช้เป็นปลาหมึกเนาะจ้ะเนาะ คือส่วนผสมต่างๆเนาะจ้ะแม่โจ้ทำการลวกเรียบร้อยเนาะค่ะ อ่าส่วนการลวกเนาะค่ะกรรมวิธีก็บ่ได้กล่าวถึงเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าย้านมันยาวเนาะก็เกรงใจพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ อ่าแล้วก็นี่ค่ะผักต่างๆเนาะเอาได้หั่นไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ หอมใหญ่เนาะค่ะ อ่าตั้งฉ่ายจ้ะหรือขึ้นฉ่ายเนาะแล้วก็มีมะเขือเทศใหญ่เนาะจ้ะมีมะนาวเนาะพี่น้องเนาะรอบนี้แม่โจ้จะพาทำน้ำยำเองเด้อจ้ะเด้อแม่โจ้ก็เสริมพริกจินดาแดงเข้าไปเนาะค่ะเนาะเพื่อชอบเผ็ดเนาะเผ็ดเผ็ดค่ะพริกจินดาเผ็ดแห้งอ่าจะพาทำน้ำยำกันเลยจ้ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปแม่โจ้จะใส่พริกนะคะพริกผงเนาะจ้ะเนาะหรือพริกขั่วเนาะจ้ะอันนี้บ่เผ็ดดอกเอาพอสีงามเนาะถ้าเราชอบเผ็ดเราก็ใส่เยอะเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะมัดพริกไว้ก่อนมันจะปลิวเข้าตา <laughs> พริกขั่วเด้อจ้ะมันจะทำให้สีงามเนาะพี่น้องเนาะเราจะทำน้ำยำก่อนเลยเนาะค่ะแม่โจ้ก็จะใส่อันน้ำกระเทียมดองเด้อจ้ะพี่น้องน้ำกระเทียมดองเนาะค่ะเนาะน้ำกระเทียมดอง เพราะว่ายำเฮาหลายเติบเนาะเนี่ยค่ะแม่โจ้ก็จะใส่หลายเติบเนาะเฮาก็กะเอาเนาะจ้ะอันแม่โจ้ทำกับข้าวนี่ก็คือบ่มีสูตรตายตัวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะใส่พริกแล้วเนาะค่ะน้ำกระเทียมดองแล้วก็จะเป็นรสดีเนาะจ้ะเนาะหรือผงปรุงรสเนาะจ้ะเราก็ใส่ลงไปเลยแม่โจ้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมมักเลยค่ะพี่น้องมักแบบใดก็ปรับแต่งเอาเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นผงนัวจ้าพี่น้องผงนัวเนาะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> แม่โจ้ก็ว่ารสมันออกอยากหวานเนาะค่ะเนาะก็เลยใส่น้ำตาลไปนิดหน่อย อืม เพราะว่าน้ำมันกระเทียมดองเขาก็มีความหวานนัวอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็จะเติมน้ำปลา เติมน้ำปลานะคะ แล้วก็จะเติมมะนาวเนาะค่ะ ทำน้ำยำแบบบานๆพี่น้องใส่พริกผงมาเนี่ยพริกผงอันมาตาบ้านจ้ะเป็นพริกผงขั่วเองเนาะ มาตาขอนแก่นจะหอมหอม แม่โจก็บีบมะนาวนะจ๊ะเนาะ มะนาวก็เป็นน้ำดีดี เราก็จะซีมเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องว่ามักเปรี้ยวขนาดใดหวานขนาดใดเนาะ แม่โจ ถ้าชิมเบิ่งก่อน อืม น้ำยำเฮาแซ่บเนาะค่ะเฮาก็จะ ส่วนผสมเฮาลง น้ำยำนะคะนี่ ค่ะพี่น้องน้ำยำเนาะค่ะแม่โจเฮ็ดเรียบร้อยนี่ เฮาก็สิเติมส่วนผสมลงเนาะค่ะเนาะ พริกค่ะพริกจินดาแดงเนาะค่ะ แม่โจบ่ชอบเผ็ดเนาะค่ะเฮาก็ใส่ลองเบิ่งคันบ่เผ็ดเฮาก็ใส่อีกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ผักต่างๆนะคะปึ๊บ นี่แล้วก็ หอมค่ะ หอมใหญ่ เขือเทศใส่ที่หลังเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเขาสิเละ <laughs> แม่โจก็สิเติมลงไปเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่นะคะ มาม่านะคะ หมูยอเล็บมือนางแล้วก็เป็น ลูกชิ้นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิมาย่ำกันเลยโอ้ยง่ายๆพี่น้องจ้ะ แล้วเราก็จะใส่เป็นปลาหมึกจ้า ปลาหมึกเลย อ้าตาแซ่บแต่พี่น้องหอม หอมพริกขั่วเองเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พาทำเมนูง่ายๆจ้ะโอ้แม่โจมีถั่วลิสงนำ ถั่วลิสงคั่วนะคะ หอมพี่น้องเพิ่นคั่วเอง <laughs> ใส่ถุงไว้ คราวนี้เราก็ใส่ หอมต่างๆได้อีกเนาะค่ะเนาะ เป็นมะเขือเทศเนาะจ้ะ ที่เราหั่นไว้นะจ๊ะ แล้วก็หอม หอมใหญ่แล้วก็ตั้งฉ่ายเนาะจ้ะแม่โจใส่เบิดเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะโรยหน้าอ่า ถั่วลิสงด้านบนเนาะจ้ะเนาะโรยหน้าเลยโอ้ยตาแซ่บแท้พี่น้อง ว่าหน่อยบ่แม่นเด้ <laughs> ว่าหน่อยบ่แม่นเด้จ้ะใส่เยอะอยู่ พี่น้องชอบเผ็ดก็ปรุงเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าแม่โจ้ก็บ่สันทัดเผ็ดปานใดเนาะค่ะเนาะเอาพอดีที่เรา ที่เรากินได้ล่ะเนาะจ้ะเราทำ กินเองในครอบครัวเราเนาะจ้ะเนาะ อู้แต่แซ่บบ่พี่น้อง แก่แดดเนาะพี่น้องเนาะ ยำมาม่ารวมมิตรจ้า ใส่ปลาหมึก ใส่หมูยอ ตีนไก่เนาะจ้ะ อู้แต่แซ่บบ่พี่น้อง ยั่วๆค่ะ เรียบร้อย ยำมาม่ารวมมิตรของแม่โจ้เรียบร้อยนะคะเราสิไปตักเสิร์ฟกันค่ะพี่น้อง โอ้ลืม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 แม่โจ้ขอ นี่เนาะค่ะ โรยถั่วโรยถั่วแล้วเราจะไปโรยหน้าอีกทีหนึ่ง ป๊าดพี่น้องมายั่วๆเลยค่ะปลาหมึก เครื่องแน่นมาก ปลาหมึกปลาหมึก ค่ะไปตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะยั่วๆค่ะ ยำมาม่ารวมมิตรใส่ปลาหมึกเนาะค่ะเนาะไปไปค่ะ แม่โจ้ตักเสิร์ฟเลยนะ เราก็จะมาโรยนะคะ มาโรยอัน ถั่วลิสงเนาะจ้ะเนาะ ถั่วลิสงอีกรอบ คิดอยากยำมาม่าจ้ะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดโดนละ นานแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวบ่รบกวนเวลาพี่น้องหลายดอกเด้อค่ะ เพราะว่าย้านมันยาวไปโพดเกรงใจ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำแม่โจ้ค่ะ ยั่วๆกันเลย ยำปลาหมึกจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อ ยำมาม่าค่ะยำมาม่าใส่ปลาหมึกใส่ ตีนไก่นะคะ ยั่วๆกันเลยค่ะ เรียบร้อยจ้าพี่น้องแม่โจ้ตกแต่งด้วยอันนี้เป็นนั่นละ แล้วก็จะโรยถั่วลิสงของโปรดนะครับ ถั่วลิสงของโปรด บ่มักกับบ่ใส่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคค่ะคลิปนี้แม่โจ้กะ พามาทำยำมาม่าปลาหมึกนะคะเต็มถาดเลยมาค่ะมาแซ่บๆนะแม่โจ้เด้อ นี่ค่ะเรียบร้อยพาจัดเสิร์ฟเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาชมส่งกำลังแรงใจ เข้ามาซิม ยำมาม่าใส่ปลาหมึกเนาะค่ะยำมาม่ารวมมิตรแซ่บๆนำแม่โจ้เด้อค่ะพี่น้อง กะช่วงนี้กะ จะทยอยลงคลิปเนาะค่ะเนาะกะเป็นอาทิตย์ละครั้งละกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะพอได้ ส่งงานพี่ยูแล้วก็พอได้ ให้พี่ๆน้องๆหายคิดถึงเด้อจ้าแม่โจ้ก็จะเน้นคลิป short เนาะค่ะเนาะ ก็เอาตามสะดวกของแต่ละช่องแต่ละบ้านเลยเนาะจ้าแม่โจ้ก็บ่ได้ทิ้งคลิปยาวเนาะค่ะเพราะว่าพี่ยูเพิ่นก็ให้ลงคลิปยาวแม่โจ้ก็ลงตามเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆของแม่โจ้แหน่เด้อค่ะรักน้อยๆให้รักกันนานๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมส่งกำลังแรงใจให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมา ให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง คลิปยำมาม่าปลาหมึกรวมมิตรก็จะฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย